สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม แต่ก็อาจสายนิดหนึ่ง มื้อนี้ครับ วันนี้มีซ้อมผู้ชายแต่ว่า ฝนตกครับ เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้
เพิ่งตื่น
<laughs> เอาคักบ่เมื่อคืนนี้
นอนหลับสบายมาก
<chuckles>
ปวดไปหมดทั้งตัวค่ะ
นี่ครับครูเค้กนี่
หลับปานตาย
จัดการคักเลยครูเค้กเมื่อคืนนี้
หลับปานตายค่ะ เพิ่งฟื้นค่ะ
<chuckles> สู้เขาเอื้อย ที่อูกับที่อูตื่นแล้ว อั่น ครูจอบว่าสิ สินัด สิบโมงเช้าครับ แต่ว่าตอนนี้จะห้าโมงแล้ว จะสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกถึงเก้าโมงเช้า บัดทีนี้ไฟดับครับพี่น้องตอนนี้ เทิงบ่มีคลื่นว่าสิไลฟ์สดก็เลยบ่ได้ไลฟ์ครับ <chuckles> จ๊ะ
เดี๋ยวมาจะมาเจออีหยัง
<laughs>
มาจะ
อ้ายไปไสน่ะ
มาแต่นี่แหละกินกับนั่นกินกับปลานั่นแหละ
อ๋อ
กินไป
บ่ครับ
ไปกินแหมมันหมดดิ
พากันเฮ็ดชุดอยู่ เทิงไฟดับจน
โอ้
จน
เขาตักไปไว้แล้ว
บ่ได้ซ้อม
สวัสดีค่ะ
ไปไปไปกินข้าว
น้ำใดมันจะมาแล้วไปก็ได้
<chuckles> พ้องคลื่นบ่มี
รับรถบ้าน
คือสั่นแท้
ใช่สังหารปูไปเลยได้สองตัวแล้ว
อิหยังเกาะแม่
มาบักไส้มันกินปูไปสองตัวแล้ว
อ๋อ
กัดตาละยังเจ้ย
<chuckles> บ่หัวซา
หัวซ่าเลย
เดี๋ยวจะพาดูหน้าบ้านครับ บรรยากาศคือดีแรงตอนนี้ อยากนอนต่อมากเลย อือ แม่แตนบอกว่า ไปเบิ่งน้ำหน้าบ้าน <chuckles> เมื่อคืนนี้ฝนมันตกแรงอีหลีพี่น้อง แล้วยามมื้อเช้ามันก็ตกแรงอีก บ่บกเลยว่าซั้น ไหนไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย <chuckles> โอ้ น้ำท่วมหน้าบ้านบ่บกเลยพี่น้อง โอ้ เลิกพร้อม เดี๋ยวจะพาดูครับ อันนี้บรรยากาศที่หน้าบ้าน ก็สิมีทุ่งนา บรรยากาศคือดีแรง คิดฮอดบ้านเลยนี่ น้ำมันลงบ่ทัน มันคือบ่ระบายลงวะ นี่ ก็สิมีหนองสาอยู่นี่ครับ โอ้ ทุกคนดูนี่สิ <laughs> เลิกขึ้นเลิกขึ้นแล้วเดะนี่ นี่ ไม่เห็นรองเท้าแล้ว อุ๊ย เลิกบักคัก <laughs> โอ้ คุ้มหน้าบ้าน ว่าสิซ้อมก็บ่ได้ซ้อมครับ ไฟไม่มาต้องรอไฟมาค่อยจะเปิดลำโพงได้ครับ มีคนอยู่ไหมนะ นี่ อยากสิขี่รถไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านอยู่เดะ ตอนนี้แดนเซอร์กำลัง กำลังทานข้าวอยู่ครับผม รอไฟมาครับ ท่านัดอีกเทื่อหนึ่ง ดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวเราสิพาเบิ่ง สระน้ำยายสวย อ้อ คือสิไปบ่ได้แล้วล่ะ มีแต่ขี้ตมให้ เดี๋ยวย่างไปทางนี้ครับ อ๋อ จากสระน้ำตอนนี้กลายเป็น กลายเป็นสระผักบุ้งแล้วครับ ผักบุ้งนี่ล้นหนองเลย คันย่างลงไปนี่จมลิบเลยเดะนี่ หายเลย ดูสิครับ ผักบุ้งก็งามแรง ผักกันจอง นี่ครับ อันนี้นักดนตรีก็กำลังจะมาซ้อมตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านพักนะครับ หลังจากฝนตกคืออากาศดีแรงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ